Heavy บ้างได้ไหม
Heavy
เป็นแบบแนวพังแนวร็อกแนวพังแนวร็อกอะไรอย่างงี้
อ่า แนวพังอ๋อ
แบบเด็กพังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ฮะ
เอ๊ะมีด้วยเหรอ
มีนะฮะ
เอาเดี๋ยวจัดมาเลยได้ไหม
ช่วงนี้เชิญคุณเกื้อเพียวพังฮะมาเลยฮะ
เฮ้ยตัวจริงเหรอ มันจะมาคุยกันรู้เรื่องไหม
แนวพังเลย
เสียงแมวที่ไหนวะ
แอบมองเธอไม่ยามหลับไหล ดูเลยลิสาเป็นคนเดิม ยามเธอตื่นดวงตาสดใส ดูเธอจริงใจไร้มารยา แต่จูบไม่เหมือนเมื่อก่อน ก่อนไม่เหมือนที่เคย
ร้อยโล
เธอเปลี่ยนไป ยิ่งดูห่างเหินเย็นชาจนเกินธรรมดา
เฮ้ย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 ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนนะ
ใจไว้ จะรีบร้อนทำไมควรพูดมา
สงสัยจะเต็มมาวันนี้
ก็บอกว่าตัวฉันเสียใจ บอกว่าตัวฉันรับไม่ได้ บอกกันมาเลยบอกกันมา
เฮ้ยเกื้อเกื้อตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเลย
หรือจะเสียใจ ร้องไห้เพราะเธอ เธอคิดไป
เต้นสักนิดได้ไหมเต้นสักนิดได้ไหม โอ้โหเฮียไม่น่ารอด
เราโตพอพูดจาเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง หากเธอจะไปมีประโยชน์อะไร จะดึงดันเธอไว้
เฮ้ย เฮ้ย
แต่จูบไม่เหมือนเมื่อก่อน
เติมหน่อยไหมมึงอะ
ก่อนไม่เหมือนที่เคย บอกกันมาเลยบอกกันมาสักคำว่าทำไมเธอเปลี่ยนไป เลือกจะเสีย
เอาละ
หน้ามองหน้า
แน่ เจอผู้หญิงไม่ได้เจ้าชู้ซะด้วย
เธอคิดไป เรื่องราวที่เกิดทั้งหมดนี้เพราะเราไม่มีความรักให้กัน
วัยรุ่นอะไรกินขี้ตาด้วย แม่ อ๋อ มาให้เติมมาให้เติม เออ
บอกกันมาเลยบอกกันมาสักคำว่าทำไมเธอเปลี่ยนไป เรื่องฉันเสียใจ ร้องไห้เพราะเธอ
ยืนให้มันอยู่ๆหน่อยเฮ้ย
บอกกันมาเลยบอกกันมาสักคำ เธอเปลี่ยนไป เรื่องฉันเสียใจ ร้องไห้เพราะเธอ เธอคิดไปเอง
โอ้โห
เธอคิดไป เอง
อ้าวคนโสดตบมือดังๆเลยจ้า
โอ้โห
ว่าไอ้นี่
นี
นี่
ฉัน่รักเธอ
นี่อ๋อวอไอ้นี่นี่ฉันฉันรักเธอเฮ้ยพูดจีนได้ด้วยเหรอ
ฉันรักเธอ ได้
ได้เหรอโหเก่งมากเลยไหนลองพูดจีนดิ
จีน
จะเออ
เจ้า
กูหมายถึงให้พูดภาษาจีนอย่างนั้นกูก็พูดได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ได้ อ๋อฮะ
เอออันนี้แต่งตัวนี่แนวอะไรอ่ะ
ครับ อะไร
เป็นแนวแบบ
แนวแนวพลัง
พัง พังใช่ไหม
อานาชีอานาชี
เหรออันนี้แต่งแบบแนวพังเหรอ
ครับ ใช่
มันไม่เหมือนแนวพังอ่ะ
มันเหมือนอะไร
ดูจากลายแล้วที่มึงใส่นี่มึงแต่งออกมาแล้วมันเหมือนงูเหลือมอิ่มหมาไงไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้กินกินมา
อ๋อไม่ได้กินมาเหรอโอ้มี
ใช่
เออ
นี่พี่สามคนนี้
ครับผม
เมื่อกี้พอมึงออกมาปุ๊บนี่นี่ฝั่งนี้นี่นี่
อ๋อสวัสดีครับพีุ่
ซ บซิบไปไหนเลยเฮ้ยไอ้นี่หน้าตาหน้ากระทืบว่ะบอกงี้
ครับผม
ฮะ น่าให้ทิป
ถ้าพี่คิดหมั่นไส้ผมนะ
เออ
ผมต่อให้พี่สามคนลุมกระทืบผมเลยหนึ่งชั่วโมงโดยที่ผมไม่ต้องตอบโต้
โอ้โหย
โอ้โห หลังจากนั้นน่ะ
เรียกรถแอมบูเลนซ์ให้กูด้วยเฮีย
แหมกูนึกว่าจะสู้พี่เขา
เอาหน้าไหนๆถูกชะตากันแล้ว
ได้อะ
พี่สามสามคนใครก็ได้พี่
เออ
ครับผม
แบ่งแบ่งมาให้มันเม็ดนึงเนี่ย
เฮ้ย อ๋อเป็นแบบฮอนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นฮอนลูกอมฮาร์ทบีทอะไรไหม
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ
อืมมีแบ่งมาเม็ดนึง
อะไร อะไรเม็ดเม็ดวะ
ม้าแหละม้าแหละ
เอ้ยนี่ได้รางวัลด้วยเหรอ
ได้
นี่ออกมานี่แต่งตัวอย่างนี้ได้ได้ตังค์ได้อะไรด้วย
ได้รางวัลด้วย
ใครให้ตังค์แล้วพี่ไม่ต้องให้แล้วนะ
ทำไม
ให้ไปเดี๋ยวมันไปซื้อม้าดูดหมดเลยเนี่ย
ก็ ไม่ได้ดูดไม่ได้ดูดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไร
เล็ก
เดี๋ยวมีตำรวจตำรวจมานั่งกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ซวยคนเดียว
อ๋อ
เออมึงก็พูดมึงก็พูดไปนั่นส่งส่งเด็ดๆ
ไม่ได้
กูไม่ได้ดูดม้า
ไม่ได้ดูดม้า
ใช่
ดูดอะไรอ่ะ
กูดูดกัญชา ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่มัน มาริฮวาน่าเหรอ
เออกูเป็นคนรักธรรมชาติ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อ๋อดูกัญชาเหรอ
ใช่
ไม่ได้ดูไปดูไปดูข้างนอกข้างในนี้เขาห้ามสูบบุหรี่
อะไรอ่ะ
สูบบุหรี่เขาปรับสามพัน
วันนี้กูไม่เสียตังค์เลยสักบาทหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ดูดบุหรี่
ดูดอะไรวะ
กูดูดกัญชา
โอ้ย
เสียงสวดคาถา
เออ
อะไร
คนละเพลงกูเล่นเพลงกัญชาบ้า
อ๋อเหรออ๋อคนละเพลง
สวดคาถาพ่อไง
เสียงสวดคาถาเลยเนี่ย
อ๋อคนละเพลง
เออได้ใส่
เฮ้ยจะตกลงจะดูดจริงเหรอ
อะไร
ตกลงจะดูดจริงเหรอ
เอ้า
ดูดได้ถูกกฎหมายแล้ว
มันงัดมาแล้วก็ก็ต้องดูดเลยวะ
เอาเอาสักนิดนึงอ่ะ
เออ
ได้
สักนิดนึง
ครับผมมีไฟไหมขอยืม
อะไรนะ
ขอยืมขอยืมไฟ
นี่ขอยืมพี่ข้างนะ
พี่พี่ครับขอยืมขอยืมไฟหน่อย
ขอเออขอยืมไฟนิดนึง
เพราะเพราะดูลักษณะพี่จะต้องมีไฟอยู่แล้ว
เฮ้ย
รู้ได้ไง
เพราะว่าผมว่าพี่น่าจะเป็นคนที่ดูดม้าเก่ง
อ่อนล้าอ่อนล้า
สูบบุหรี่สูบบุหรี่
อ๋อสูบบุหรี่
เออเฮ้ยซิปโป้นี่หว่าเนี่ย
ซิปป้อ
ไหนลองปิ๊งดิลองปิ๊ง เดี๋ยวดิ
ไหนนะ ซิปโป้ต้องมีเสียง
ไหนไหนลองดิ โอ้ยไม่มีว่ะไม่มีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้แป๊บ
ทำไง
เฮ้ยทำได้เหรอ เอาตายแล้วเออซิปโป้มันต้องมีเสียงด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดฝานะเปิดฝานะ
เดี๋ยวพอมึงเปิดปุ๊บเดี๋ยวกูทำให้
อ่าทำเสียงซิปโป้ โอ้โหเฮียลำบากลำบนเอาของพี่โต๊ะหน้าดีกว่า กว่าจะป้องอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้มึงสองคนออกไปจุดกันข้างนอกไป เฮียชักรำคาญละ
อะไร
ซิปโป้ไง
ซิปโป้อ่ะ
จุดแบบเท่ๆเลย
ใช่
โอ้ยตายแล้วซิปโป้ก็ปลอมนะ โอ้โห เฮ้ยเกื้อเกื้อ ขอแบบว่าเป็นแบบโดนัทได้ไหม แบบเป็นวงโดนัทพ่นออกมาแล้วแบบโดนัทโดนัทเป็นวงอย่างเงี้ยเออ
ได้ได้ได้ทำได้แล้ว
โดนัทนะ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดโอ้
มีสักวงหนึ่งไหมเนี่ย
จะ
กูยังไม่เห็นสักวงเลยเนี่ย
ลมแรงลมมันแรง
เอาละไม่เอาเอางี้ดีกว่ามังกรลอดถ้ำโชว์คนจีนอ่ะ
ได้
มังกรลอดถ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
ใครเป็นคนที่หามาเนี่ย
ไอ้มือกองอ่ะ
ฮะ
ไอ้มือกอง
ไอสัตว์กูบอกให้เอาบุหรี่มึงเอากัญชามาหาพ่อ
เฮ้ยเราเล่นของจริงมาเลยเล่นของจริงมาเลย
เออเล่นให้มันเหมือนไม่เป็นไรอ่ะ
อะไร
จะเอาอะไรเอาอะไรเมื่อกี้
เอาเอา
เอาแบบมังกรอ่ะ
เอามังกรเหรอ
มังกรลอดถ้ำ
เอาหางไปยาวๆไหม
เอายาวๆหางยาวๆ
ได้จัดให้
โอ้โห
โอ้
โอ้มังกรลอดถ้ำ
เอาอีกเอาอีกตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆเออ
โอ้โห
โอ้โหเอาตัวใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหมเอาตัวใหญ่ๆกว่านี้เอออัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีกจะได้ตัวใหญ่อัดอีกอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไป
โอ้ย
อยากบอกเป็นภาษาวัยรุ่นเลย
ว่าไง
โอ้ยสัตว์ร้อนปากเลย
ขอบคุณขอบคุณซิปโป้จากพี่ด้วยฮะขอบคุณนะ
อะไรครับผม
อ๋อไฟแช็กอ้าวพี่ไปอ๋อเพื่อว่าไม่ใช่
เอาพี่เอาตังค์ผมทำไม
เอาไฟแช็กคืนพี่เขาซิปโป้
โอ้แล้วมึงทิ้งทำไมวะเสียดายพี่เอาพี่เอา
พี่ไม่เอาพี่ก็ตาลอยแล้วเออขอบคุณพี่ด้วยนะฮะขอบคุณซิปโป้ด้วยนะครับนี่
โอ้ยเมาเว้ย
เออยิ่งดึกยิ่งมันแน่นอน
ครับผม
นะวันนี้ก็เออเป็นคืน Lady Night ด้วยป่ะ
ใช่นะทุกคืนวันพุธนะฮะสำหรับ
ใช่ไหม
ครับผม
สาวๆสามสาวขึ้นไป
ใช่
เข้าก่อนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะครับรับเหล้าฟรีทันทีหนึ่งขวดทันทีเลย
นี่ตรงนี้มาทันหรือเปล่าไม่รู้น่าจะไม่ทัน
มามาทันไหมครับ
ทันนะ
ทันนะครับ
อ่านะฮะ
อ๋อทันนะครับ
เออน้องสี่คนเออน้องเอออยากได้ใบกระท่อมกันสักคนละสองสามใบไหม
น้องก็เพิ่งออกเวรมา
อ๋อเหรอ
บรรยากาศเหมือนคนไม่ได้มานั่งกินเหล้าเที่ยวผับอ่ะ
เหมือน
ทำไมอ่ะ
บรรยากาศเหมือนคนมาคอยถุงยังชีพไงไม่รู้
พี่ พี่ถามจากใจคำเดียวเลย
เออ
ทำไม
สนุกครั้งสุดท้ายพศอะไรครับเนี่ย
มันต้องเต้นๆมันถึงสนุกไง
ใช่มันต้องแดนๆเอามาเลยละครับผม
เอ อ
เอาจัดมาเลย
มามา
ครับผม